เดี๋ยวเราจะเอา ซี บี อาร์ สามร้อยน้องหมวกทองไปจูนกันนะในวันนี้ ต้องบอกกันเลยว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งนั้นนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ทั้งนั้น นะไม่ไม่มีคือไม่มีจริงๆอ่ะไม่มีสปอนเซอร์เลยคลิปนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ เสียเวลามามากพอละ ไปร้านช่างเป็กนะครับ ก่อนที่ผมจะไปจูนเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆจำเสียงของรถคันนี้ไว้นะจำเสียงของรถคันนี้ไว้ ที่นี่คือเสียงของ รถที่ยังไม่ได้ผ่านการจูน อ่าบ่อขยะที่เก่าที่เดิมไอ้นั่นมันทำอะไรกันวะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แบบว่าเกือบเห็นภาพกีฬามันๆอย่างขับรถก็ ขับอย่างมีสติด้วยนะครับ เดี๋ยวได้จะได้ไปเฝ้ายมบาลนะขับอย่างพี่ซาเล้งส้นตีนเมื่อกี้นี่ก็คือไม่ควรทำนี่เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังเสียงก่อนจูนนะแล้วขาตั้งกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้สัตว์ ตั้งขาตั้งไม่ได้ โอ้โหมีแมงมุมด้วยผมไม่รู้ว่ามีพิษหรือเปล่าอยู่ข้างล่าง แม่งเลย สัตว์ประหลาดเยอะชิบหายเลยเดี๋ยวผมไปอยู่ข้างหน้าดีกว่านะจากแบบว่าจะได้รีวิวเสียง ท่อรถเดิมๆเนี่ยมันจะกลายเป็นการ รีวิวค่ารักษาพยาบาลเพราะว่าโดนแมงมุมกัด ผมจะให้เพื่อนๆจำอารมณ์เสียงตอนเบิ้ลเครื่องที่ยังไม่จูนนะ เพราะมันจะต่างกันยังไงคือวิธีที่ผมจะจูนเนี่ยก็คือการใช้ไอ้กล่องเนี้ยเนี่ย คือไอ้กล่องเนี้ยแหละนะ นี่คือเสียงกล่องเดิม จะสังเกตว่าช่วงเขาเรียกหัวคันเร่งวะตอนบิดแรกๆอ่ะมันจะเป็นวอดๆนิดนึงอ่ะ มันจะเป็นแบบดึงดึงเงี้ย อ่ะจำอารมณ์นี้ไว้ดีๆเดี๋ยวหลังจากที่เราใส่กล่องนี้ ก็ค่อยมาฟังอีกทีว่ามันต่างกันมากแค่ไหน <laughs> ก็จะประมาณนี้รถเดิมๆ เฮ้ยแสงสวยว่ะเหมือนพระเอก เอ วี
พี่เอารอบเท่าไหร่
เอ่อเดิมๆมันรอบเท่าไหร่เอาไว้แบบเผื่อแซงหมื่นหมื่นสามเงินเยอะเกินไปไหม
เอาหมื่นสามเลยเหรอมันจะมันจะตัดไหมล่ะพี่หมื่นสอง
หมื่นสาม อ่าได้ได้ได้หมื่นสองก็หมื่นสอง
หมื่นสองไปขี่เล่น
ถ้าเดินมาแล้วผมเตะปลั๊กคอมนี่จะฮามากเลยเห็นแล้วรู้ไหมผมนึกถึงอะไรผมนึกถึงตารางธาตุ ตอนเรียนวิชาชีวะ มาก็ตัดภาพมาเป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็จะจูนเสร็จก็นี่เอาสักค่ำเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ให้ช่างเป็กจูนเดินหอบให้นะแต่พอโผล่มาวันนี้นี่มัน <laughs> ทำไมมันไม่หอบวะเนี่ยสงสัยอุณหภูมิเครื่องน่าจะเย็นอยู่นะครับเครื่องน่าจะเย็นอยู่คำสั่งหอบมันเลยไม่ทำงาน จำตอนก่อนผมจูนได้ไหมที่แบบว่าตอนบิดคันเร่งอะหัวคันเร่งมันจะเป็นวอดๆเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ ไม่วอดแล้ว บิดปุ๊บมาแบบรอบกว่าแบบป๊าบป๊าบป๊าบ เดี๋ยวลองกวาดรอบสูงๆดู เห็นไหม เนี่ยรู้ รู้สึกว่าเสียงรอบเนี่ยมันติดมือขึ้นนะ เป็นไงเสียงรอบมันติดมือขึ้น เดี๋ยวลองบอกว่าออกตัวกระแทกแรงสักนิดหน่อยดีกว่า คือมันคนละเรื่องเลยกันกับตอนยังไม่จูนนะผมบอกให้ช่างเป็กแบบว่าจูนให้มันตดนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับอยากรู้ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ผมไม่รู้ว่ากล้องมันจะจับเสียงตดนี้ได้หรือเปล่า เออ แป๊บเดียวร้อยสามแล้ว ความรู้สึกก่อนจูนเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ารถ ซี บี อาร์ สามร้อยของผมเนี่ย มันเป็นหนักๆแบกภาระเยอะด้วยอาจจะเป็นเพราะมีแบบโครงเหล็กอยู่ข้างๆท่อเดิมบ้างมีชุดสีหนักๆเนี่ย แต่พอมาใส่กล่อง เอ พี ไอ ปุ๊บ มันรู้สึกว่ารถผมเบาเลยเว้ย คือมันก็ไม่ใช่ในเรื่องของเชิงของน้ำหนักหรอก แต่ว่าด้วยความที่ว่ารถเนี่ยมันบิดติดมือขึ้น มันก็เลยดูเหมือนว่าเออ รถเบาอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้คุณได้ยินเสียงตดไหมตดมาโป๊ะแปะโป๊ะเสียงตดมันน่ารักมากเลยแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวเราผมจะให้ฟังเสียงหอบ นี่ครับเสียงหอบ คือผมไม่รู้ว่ากล้องมันจะจับได้เยอะแค่ไหนนะคือก็ มันก็ท่อเดิมอะ ถ้าใส่ท่อดังมันก็น่าจะหอบชัดกว่านี้อยู่ แต่แอบหอบรัวไปหน่อยนะ เดี๋ยวให้ค่อยให้ช่างเป็กจูนให้ใหม่ให้มันหอบแบบช้ากว่านี้อันนี้หอบเหมือนหอบรัว แรงอย่างกับรถคนละคันการที่เราจะทดสอบประสิทธิภาพของกล่องเนี่ยถ้าขี่อย่างเดียวมันก็จะ ไม่เห็นภาพใช่ไหมแต่วันนี้นี่ผมมีเจี๊ยบทรงเออยู่ตรงนี้ <laughs> แต่งตัวก็แต่งตัวเป็นทรงเอแต่งทรงเอบ้านผมก็แต่งตัวอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราจะลองให้ เจี๊ยบหนีผมดูนะแต่ยังไม่เริ่มตอนนี้เดี๋ยวไปตรงทุ่งนาก่อนตรงนี้มันแถวบ้านคน เรามีผู้กระทำผิดกฎหมายที่ติดป้ายทะเบียนกลับด้านนะพี่บีบแต่ ครบสามครั้งก็ออกตัวเลย อ่าแล้วเราจะนับหนึ่ง สองเอาสักสองวิแล้วกันสองวิ ผมจะสวมบทเป็นน้องบอสจ๋า ดูซิว่าจะใช้เวลากี่วิในการตามเวฟร้อยสิบ อ่า ชิดซ้ายครับผมชิดซ้ายครับเรียกคุณจอดข้อหาบอกว่าติดป้ายทะเบียนกลับด้านนะครับครับขอดูของหนะครับผม
ไม่มีอะไรนะฮะ
ไม่มีหรอกครับผมไม่เชื่อครับ
ไม่มีฮะใต้เบาะก็ไม่มี
ผู้ร้ายมันก็จะบอกว่าตัวเองไม่มีหรอกเอ้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องโชว์กูขี้เกียจไปเซ็นเซอร์ ใคร
ไม่ไม่โดนนะฮะ
เออเขาเดิมๆไงครับเขาเขาไม่ได้ใส่ป้ายกับหัวมันคุณ
เอา
คุณใส่ป้ายกับหัวไงมันผิดกฎหมายแบบมาตราสองร้อยสี่สิบแปดองศาสาม สี่สิบห้าลิบตาเหนือ อันนี้เหรอครับ
ครับ
อันนี้อันนี้คืออะไรครับปากกาเมจิกเหรอครับ
อ่า ปากกาลูกลื่นครับ
อ๋อเป็นปากกาด้วยช่องหนึ่งแบบเขาเห็นสิ่งนี้แล้วเขาจะทำท่ามันโยนระเบิดระเบิดแฟลชนะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ขว้างระเบิดไปแล้ว อะไร อะไรนะ ฮะ
ตัดใหม่แล้วโยนไปไกลกว่านี้หน่อย
โอเคได้ได้ตัดใหม่แล้วโยนไปไกลกันนี่ไอ้ยังเราไปเข้าที่ใครเนี่ยเอาใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้คัดเมื่อกี้คัด นี่ถ้าเป็นช่องช่องนั้นเนี่ยเขาต้องทำอย่างนี้ครับ
แต่ผมซื้อมาแพงนะพี่
เอ้ยไม่แพงเขาขายอยู่เอ้ยแพงอะไรล่ะ
พี่
เป็นอาหารปลาไปแล้วคือมันเป็นปะการังไงนึกออกปะ
อีกอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วหมดคลิปแล้ว
คิดมากี่นาทีเนี่ย
ไอ้ก็คลิปมันยาวอยู่แต่นี่มันแค่ส่วนสั้นๆไง
อ๋อ
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมี วัยรุ่นแต่งซิ่งอยู่อะผมไม่รู้ว่าเขาท่อดังหรือเปล่านะ โอ้เขาท่อดังด้วย ก็จะเอ๋สวัสดีครับ สวัสดีครับวัยรุ่น อืมป้ายทะเบียนไม่ใส่อย่างนี้ โอ้โหเสียงท่อนี่เราใจเสียเหลือเกินกลับบ้านเลยดีกว่า อ่ะตอนนี้ผมก็กลับมาบ้านแล้วนะครับหลายคนคงจะสงสัยว่าผมถือ หมวกกันน็อกไว้ตรงปากทำไมก็คือหมวกกันน็อกมันนี้มันมีไมโครโฟนอยู่ข้างในเนี่ยแหละผมก็เลยต้องถือแล้วก็พูดคุยกับพวกคุณอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อชัดๆกัน เสียงท่อก็จะเสียงท่อก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดิมกว่าปะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้พอเท่านี้แล้วกันผมและน้องหมวกทองก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่มองหากล่องควบคุมอัจฉริยะอย่าลืม เอ พี ไอ เอ พี ไอ กล่องที่ทีมแข่งชั้นนำเลือกใช้ เดี๋ยวฟังเสียงรอบสูงๆน้องหมวกทองปิดท้ายหน่อยแล้วกัน เสียงรอบไปกว่าไปมากไปเจอกันเอาไปเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ